17 ปีครับวันนี้เลิกงามยามดีครับ ทักษิณชินวัตร เดินทางไปที่พรรคเพื่อไทยครับ
โอ้เพื่อไทยในรอบ17 ปีเลยเหรอ ต้องบอกว่าเพื่อไทยไทยรักไทยเนี่ยคนให้กำเนิดไม่ใช่ใครที่ไหนครับคุณทักษิณชินวัตรนะฮะแล้วห่างหายจากตระกูลไทยรักไทยตระกูลเพื่อไทย17 ปีวันนี้กลับไปเยือนพรรคเพื่อไทยคึกคักเป็นพิเศษโอ้จะเทียบว่าพอๆกับราชมังคลาหรือไม่เนี่ยต้องไปดูภาพเหมือนกันนะโอ้นี่คึกคักเหมือนกันนะ
นี่ดูบรรยากาศนะครับบรรดาคนเสื้อแดงบรรดาสมาชิก
ครับ
ของพรรคเพื่อไทยบรรดารัฐมนตรีบรรดาสส ไปรอรับคุณทักษิณชินวัตรซึ่งตอนนี้ ถูกพักโทษและ ไป เก็บตัวอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
แน่นอนครับพอพูดถึงการออกมาเคลื่อนไหวของคุณทักษิณมาพรรคเพื่อไทยนั้นคุณทักษิณณวันนี้คือจุดแข็งของเพื่อไทย ในขณะเดียวกันคุณทักษิณก็เป็นจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกัน
คุณอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นทายาทในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ครับ
วันนี้ดีใจหน้าบานเลยนะ หน้าบานเลยนะหลายคนบอกว่าคุณทักษิณเข้าไปแล้วจะทำให้พรรคอย่างนี้คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าคุณทักษิณน่ะ ก้าวข้ามสมาชิกพรรคเพื่อไทยไปแล้ว
โอ้คำนี้ถือว่าเป็นการพูดถึงกันเยอะเลยคือคุณพ่อเนี่ย ไปไกลกว่าคำว่า เป็นสมาชิกพรรคหรือไม่แล้วคือไปไกลกว่าเนี่ย
ไปไกลกว่าแล้ว
ไปฟังชัดๆจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนปัจจุบันครับ
คุณพ่อ ไปไกลกว่าคำว่า เป็นสมาชิกพรรคหรือไม่แล้วอะค่ะอิงคิดว่าท่านน่าจะ สามารถเป็นที่ปรึกษา แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศได้โดยการใช้ความรู้ความสามารถไม่จำเป็นต้องปรึกษาของพรรคเพื่อไทย แต่ปรึกษาของคนที่คิดว่าท่านจะมีความรู้ในแอเรียนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็น รัฐมนตรีกระทรวงไหนๆที่อยากจะปรึกษาท่านและคิดว่าเชื่อใน วิชั่นของท่านนะคะอิงว่าได้หมดไม่ใช่ว่าต้องแค่พรรคเพื่อไทยเท่านั้น แต่ว่าก็เป็นคนที่อยากได้ความรู้ความคิดเห็นจากท่านนะคะ
นี่คือที่มาของบอกว่าไปไกลกว่าเพื่อไทยสมาชิกเพื่อไทยเพราะสามารถเป็นที่ปรึกษาของกระทรวงสามารถเป็นที่ปรึกษาของอะไรก็ได้เป็นของประเทศชาติได้ไม่ใช่จำกัดอยู่แค่เพื่อไทย
ชาญฉลาดในการตอบคำถามอย่างยิ่งครับ <laughs> องค์อิง ทักษิณอินเพื่อไทยรอบนี้
ครับ
ถามว่าไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมาครับ แน่นอนในมิติหนึ่ง
ครับ
ทักษิณยังแสดงพารานุภาพเป็นศูนย์กลางทางการเมืองครับพรรคเพื่อไทยในรอบที่แล้ว
นี่ครับ
พ่ายศึกครับ
141เนี่ยมาจากไหนบ้างครับ
พี่วีบอกว่าพ่ายศึกในกี่ปีนะ
22 ปี
22 ปีนับตั้งแต่ก่อตั้ง
ไทยรักไทย
ไทยรักไทยครับ
ครับ
รอบที่แล้วได้สสเขต112 คน
2 คนนะปาร์ตี้
ก้าวไกลได้สสเขต112เหมือนกัน เพื่อไทยได้ปาร์ตี้ลิสต์ไป
29 ก้าวไกลได้39มันเฉือนที่เนี่ย
สสปาร์ตี้ลิสต์ก้าวไกล เฉือนที่29 กับ
popular เนี่ยแหละ
39ครับ
นะครับ
รวมทั้งสิ้นเพื่อไทยได้141ก้าวไกลได้151ครับ
ถือว่าแพ้ก้าวไกลนะฮะ
ถามว่าการไปรอบนี้มันสร้างเขาเรียกอะไรความคึกคักในแง่ของบริบทการเมืองและนักการเมืองในสายเพื่อไทยครับ
และการตัดสินใจทำไมเลือกวันอังคาร เพราะทุกวันอังคารเนี่ยรัฐมนตรีในสังกัดพรรคเพื่อไทยพร้อมทั้งนายกเนี่ย
ครับ
ต้องเดินทางมาพบสสเพื่อมาดูงานคุยกันว่ามีปัญหาอะไรบ้างพื้นที่มียังไงซึ่งนายกกำหนดไทม์ไลน์แบบนี้มาหลายวันอังคารแล้ว
พูดคุยกัน ตั้งแต่เริ่มต้นละ
ถ้าไม่ไปต่างประเทศก็จะมาเจอสส
ครับ
พอวันนี้ปั๊บคุณทักษิณเลือกไปวันนี้แหละ ถามนายกว่าไปไหมวันนี้
นักข่าวไปดักถามเลย <laughs> ดักถามคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ
จะเข้าพรรคไหม
จะเข้าพรรคไหม
วันนี้
นายกรัฐมนตรีบอกว่ายังไงรู้ไหม
เข้าไม่ได้
เพราะ
โอ้ ตอนบ่ายมาเนี่ยก็ประชุมกตล.เรื่องใหญ่มากนะกตล.เนี่ย
ไม่รู้อะ
แต่ที่ว่าจะสงบร้อนกว่าเดิม
ร้อนกว่าเดิม
ประชุมนะแล้วมีงานข้างนอกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะไป ช่วงเย็นไปฟุตบอลอีก
16:30 น.
มีภารกิจสำคัญ
มีภารกิจสำคัญครับ
ตรงนี้ไม่บอกคืออะไรภารกิจสำคัญ
ไม่บอกคืออะไรแต่หลังจากนั้น
แต่หลังจากนั้น
ผมก็ไปชมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีครับที่รัชมังคลา
กีฬา
กีฬาสถานครับนี่
นี่เหตุผล
ผมว่าตัดสินใจถูกแล้วครับ แล้วคุณทักษิณเข้าไปพรรคเพื่อไทยเนี่ย มันจะสะเทือนเก้าอี้และบริบทแห่งอำนาจของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินหรือไม่
พอถามเรื่องการเมืองต้องบอกว่าแน่นอนครับผู้สื่อข่าวเนี่ยรัฐมนตรีนอกจากนายกแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงการเมืองเสถียรภาพรัฐบาลจะเป็นยังไงกรณีคุณทักษิณเนี่ย เขาไม่ถามใครส่วนใหญ่เขาจะถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ <laughs> คุณรองนายกภูมิธรรมเวชยชัย ภาพลักษณ์เหมือนจะ เป็นผู้ที่ให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของทางการเมืองได้เป็นอย่างดีกรณีคุณทักษิณแน่นอนคุณทักษิณคือการเปลี่ยนแปลงผลกระทบในเชิงภาพใหญ่ต่อการเมือง ย่อมมีคำตอบจากท่านรองภูมิธรรม เวชยชัยครับ
ไม่มีนัยยะอะไรครับพอดีท่านก็เป็นผู้ที่สมาชิกพรรคเพื่อไทยก็เคารพนับถือนะครับแล้วก็ชื่นชมท่านทักษิณเองตอนที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็สามารถสร้างความรู้สึกที่ประทับใจให้พี่น้องประชาชนจำนวนมากเรียนยืนยันแล้วครับว่าอำนาจท่านนายกไม่สั่นคลอนนะครับเพราะว่าท่านนายกตั้งใจบุกเบิกในการทำงานต่างๆมากมายนะครับถ้าท่านตราบใดที่ท่านยังเข้าหาพี่น้องประชาชนแล้วก็ได้ทำงานตัดสินแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนอย่างดีไม่มีอะไรมาสั่นคลอนท่านได้
ไม่สะเทือนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนละเรื่องกัน
ไม่มีอะไรมาสั่นคลอนท่านได้ตราบใดที่ท่านยังทำหน้าที่ดูแลประชาชนและลงพื้นที่อย่างหนักแบบนี้
ครับ
แต่ความเป็นจริงมันเป็นเช่นนั้นหรือไม่คุณทักษิณเนี่ยต้องยอมรับกันนะ
ครับ
ในบริบทนับตั้งแต่พี่วีบอกว่า17 ปีเดินทางออกนอกประเทศก็ยังเป็นไข่แดงทางการเมืองของประเทศไทย
ใช่ครับ
คนในประเทศนี้ไม่สามารถก้าวข้ามทักษิณได้ และการที่ทักษิณเข้าพรรคเพื่อไทยรอบนี้
เป้าหมายคืออะไร
พลังใจของสสคึกเลยครับ
หัวใจครั้งนี้เฉพาะวันนี้นะอยู่ที่สสฐานเสียงจะเพิ่มสสยังไงปัญหาในพื้นที่ยังไง
คึก ครับ
อันแรกเลยเหตุผลแรกคือคุมเกมระดับพื้นที่
พ่อมาแล้วครับ
อ๋อบอกไปนั้นนะ
พ่อมาแล้วครับ
พ่อมาแล้ว
ครับ
ทุกสถาบันไหม
โอ้โห
พ่อมาแล้วคุมเกมระดับพื้นที่ให้นิ่งและให้ขยายพื้นที่ต่อเนื่องลองไปดูทางการเมืองว่ายังไงต่อ
บรรดาขาเก่าทั้งหลาย ที่สมัครรักใคร่และจิตใจเอ็นเอียงไปทางส้ม ผันแปรแน่นอน
ครับรับฟังปัญหาของสส
เขาบอกว่าที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินไม่ได้เป็นนักการเมืองครับ
ครับ
เป็นคนนอกการเมืองเข้ามาทำงานการเมืองบางครั้งบางคราวมันมีปัญหาในเรื่องของการสื่อความพูดคุยกับสส
ลดแรงกระเพื่อม การต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีต้องบอกว่าหลังสงกรานต์นี้ค่อนข้างจะชัดเจนจะมีการปรับครม.
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องมีระดับบิ๊กๆแน่นอนเวลาปรับครม.ตอนนี้ทุกคนก็วิ่งไปหานายกบ้างวิ่งไปหาคนนู้นบ้าง
ครับ
วิ่งไปหาคุณทักษิณบ้าง นะเพราะฉะนั้น
แต่ตอนนี้ นิ่งครับเพราะถ้าใครวิ่งโดนครับ
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นควรมาของคุณทักษิณลดแรงกระเพื่อมการต่อรองเก้าอี้ระดับรัฐมนตรี
ถูก
ยิ่งช่วงนี้ฝุ่นตลบอยู่ อีกหัวใจสำคัญคือสร้างฐานเสียงให้เข้มแข็งไอ้นี้ เป็นลองเทอมระยะยาวที่จะวางเกมในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ครับ
สำคัญภารกิจคือชนะก้าวไกลเนี่ยอย่างที่บอกฮะสร้างฐานเสียงให้เข้มแข็ง
คุณทักษิณแข็งแกร่งในมิติเกมการเมืองครับ
และการเข้ามาของทักษิณจะเป็นตัวเชื่อมตัวประสานแก้ปัญหาระยะห่าง
นี่ไง
ระหว่างท่านนายกเศรษฐากับสส
นายกเศรษฐาพยายามที่จะ วางตัวทุกๆวันอังคารที่พี่วีว่าจะไปพบกับสสแต่ความเป็นจริง
ใช่
มันยังมีช่วงบางอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่บางคราว นายกอยากจะไปสัมผัสจริงๆไม่ต้องการขบวนแห่ครับ
คือสไตล์ของนายกเศรษฐากับสไตล์ของอีกหลายนายกเนี่ยมีความต่างกัน
ต่างกันเลย
เพราะถ้าสไตล์นายกอื่นถ้าลงพื้นที่เนี่ยสิ่งแรกก็คือแจ้งผู้ว่าแจ้งสสพื้นที่
ครับ
แต่นายกเศรษฐาเนี่ยไปสสขนาดสสพรรคตัวเองยังไม่รู้เลย <laughs> ระยะห่างนี้คุณทักษิณน่าจะมาเชื่อมได้
ท่านชอบเป็นขอมดำดินครับ <laughs> ถามว่าตอนนี้ชินวัตรเนี่ย คุมจริงๆนะ
ครับ
ในแง่ของเพื่อไทยน่าจะไม่ใช่2 generation น่าจะ3 generation
ครับ
generation แรกคุณทักษิณชินวัตรตอนนี้ที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยลงเพื่อไทยเนี่ยคุมสสรุ่นเก่าอยู่ไหม
หน้าที่คุณทักษิณในเพื่อไทยนะคุมสสรุ่นเก่ากับสสรุ่นเก่า
<laughs> ไม่ใช่เก๋าเก๋า
คือเก่าคือรุ่นแบบดั้งเดิมล่ะ
นี่ถ้าเก๋าต้องอย่างนี้
รุ่นดั้งเดิมกับรุ่นเก่านะเป็นหน้าที่คุณทักษิณส่วนสสเจนใหม่เนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยเป็นหน้าที่ของหัวหน้าพรรค อุ๊งอิ๊ง
แพทองธารครับ
ชินวัตร
พ่อมาแล้วเพราะฉะนั้นทุกอนูกำลังสรรพกำลังทางการเมืองมันจะคึกครับ
ครับ
และตอนนี้ข้อวิตกกันว่าการเดินทางเข้าไปพรรค
ครับ
การแสดงบริบททางการเมืองของคุณทักษิณจะทำให้รัฐบาลเศรษฐาสั่นคลอนในสภาวะของศูนย์กลางอำนาจครับ
ตอนนี้ทั้งรัฐบาลเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยวางสามเหลี่ยมขยื่นภูเขาป่ะ
ใช่
สามคีย์แมนสำคัญในการคุมเกม นายกเศรษฐาคุมด้านการบริหารประเทศและทำเนียบรัฐบาลก่อนหน้านี้พี่โอจำได้ไหมคุณทักษิณเคยโฟนอินเค
นี่ โอ้โห
ยบอกว่า คุณเศรษฐาทำเนียบ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยที่พรรค
คุมพรรคกับคุมสภาครับ
สภาเพราะฉะนั้นแบ่งบทบาทกันชัดเจนนายกเศรษฐาบริหารนโยบายประเทศไป
ครับ
และทำเนียบรัฐบาลส่วนอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุมพรรคและสภา
แต่ตอนนี้มีสามเหลี่ยม เรียบร้อยจะขยื่นอะไรบางอย่างเพราะคุณทักษิณ ในบริบทเราต้องยอมรับเลยครับ
ครับ
ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจกันคุณทักษิณสามารถที่จะคุมทั้งรัฐบาลและคุมสส
บารมีพอ
ในความหมายคุมรัฐบาลนอกเหนือจากเพื่อไทยแล้ว
ครับ
หมายถึงพรรคร่วมรัฐบาลด้วยครับ
แน่นอนนะครับการวางเป้าหมาย3แกนนำนายกเศรษฐาอุ๊งอิ๊งแพทองธารและคุณทักษิณนั้นเป้าหมายหลักเป้าหมายเดียวเลยครับคือการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยชนะก้าวไกลฮะก้าวไกลข้างหน้าไม่รู้โฉมหน้าจะเป็นยังไงแต่ต้องบอกว่าความเป็นพรรคของก้าวไกลหรือว่าจะชื่อพรรคอะไรแล้วแต่เนี่ย ยังแข็งแกร่งอยู่นี่ดูจากนี้ดูจากนี้
เอางี้นะ ก้าวไกลไม่ว่าพิธาไม่ว่าธนาธรไม่ว่าจะพี่ต๋อมชัยธวัฒน์
หรือเป็น
ไม่ว่าจะเป็นไอติม
เหรอ
แพ้ฤทธิ์ทักษิณแน่ๆแม้ว่าในแง่ของเสียงคะแนนนิยมในบริบททางการเมือง
แพ้เหรอ
ออกมาสะท้อนอารมณ์ประชาชนยังเชื่อมั่นศรัทธาพิธาลิมเจริญรัตน์ 42.7% นี่ถ้าเป็นนายกเขาสนับสนุนให้เลย หาคนที่เหมาะสมไม่ได้ 20%
อันนี้กลางๆพร้อมแกว่งพร้อมแกว่ง
พี่วีดูคุณเศรษฐาทวีสินนะขยับขึ้นมา 17.7%
ถึงแม้ขยับก็ตามแต่ว่าก็ยังห่างจากคุณพิธา
คุณอุ๊งอิ๊ง 6% คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
วิ่ง
3%
คุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์ 2.9%
แต่ในบริบททางการเมือง
ครับ
ที่ผมบอกว่าคุณทักษิณชนะก้าวไกลเพราะอะไรดูบริบทก้าวไกลในปัจจุบันครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามการเคลื่อนของคุณทักษิณและการเดินเกมทางการเมืองไม่ได้ง่ายครับนอกเหนือจากพรรคฝ่ายค้านแล้วยังมีสงคราม5ทัพรอสกัดอยู่
ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามกำลังวางยุทธศาสตร์สงคราม5ทัพพร้อมที่จะเป้าหมายเดียวกันคือถล่มทักษิณชินวัตร
แล้ว5ทัพมาจากไหนครับ
ทัพไหนบ้างครับ
ทัพแรกตอนนี้ชัดเจนแล้วสวสมชายแสวงการเรียกร้องให้ภาคประชาชนร่วมกันตรวจสอบใครครับ
ครับ
ตรวจสอบคุณทักษิณทุกช่องทางร้องปปช.ร้องนายกว่าผบ.ตร.ผบ.โรงพยาบาลตำรวจแพทย์ใหญ่ตำรวจรัฐมนตรียุติธรรม ยันปลัดยุติธรรมอธิบดีราชทัณฑ์ครับให้ตรวจสอบว่า
ครับ
ตกลงที่ไปพบคุณทักษิณนั่นน่ะมันขัดกฎหมายหรือไม่
อ้าวนี่ทัพแรก
ทัพต่อมาหมอวรงค์
ทัพที่สอง
ยื่นหนังสือต่อผู้ตรวจการแผ่นดินและปปช.สอบหน่วยงานรัฐว่าปล่อยปละละเลยกรณีการใช้กฎหมายกับคุณทักษิณครับ
ครับ ครับ
ทัพต่อมาทัพพี่แจ็ค
วัชระเพชรทอง
ยื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจกับประธานปปช.กับพวกบอกว่าข้าราชการทั้งหมดเนี่ยที่ไปพบคุณทักษิณน่ะมีการกระทำความผิดฐานจริยธรรมหรือไม่
ทัพที่ 4 คุณสนธิยาสวัสดีรวบรวมรายชื่อข้าราชการ ไปต้อนรับทักษิณเนี่ยที่เชียงใหม่ทั้งที่เป็นนักโทษส่งปปช.พิจารณา ว่าผิดหรือไม่
เห็นไหมล่ะ
และทัพที่ 5 ตอนนี้ปักหลักอยู่ที่ทำเนียบและก็เริ่มต้นตั้งแต่ก่อนที่จะพักโทษแล้วนะก็คือทัพของกปท.นะและก็กองทัพธรรม
ครับ
กดดันราชทัณฑ์ให้คณะกรรมการราชทัณฑ์พักโทษนำทักษิณเข้าคุก
เห็นไหมล่ะ
และก็เรียกร้องตลอดเรื่องของความยุติธรรม
ทั้ง5ทัพขับเคลื่อนโดยนี่
นี่
มีนักการเมืองคนหนึ่งมีอดีตผู้พิพากษาท่านหนึ่ง
และ
มีขุนทหารท่านหนึ่ง
กำกับ
กำกับอยู่หลังฉากสงคราม5ทัพ
หวังอะไรครับ
หวังให้การเมืองเปลี่ยนเกมและเก้าอี้สล.1ปรับครับ
สล.1ก็คือเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแหละโอ้โหนี่ มาขนาดนี้นะ
มาขนาดนี้การเมืองซ่อนมีดมากครับ
เพราะฉะนั้นจับ ตา5ทัพที่มุ่งตรงมาที่คุณทักษิณหลังจากนี้แน่นอนครับเป้าหมายไม่ใช่เฉพาะคุณทักษิณเป้าหมายคือโครงสร้างอำนาจเป้าหมายคือทำเนียบรัฐบาลเป้าหมายคือนายกรัฐมนตรี